สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงจ่อยๆเว้าอยู่ในห้องครัวสตูดิโอส่วนโตอีกแล้วพี่น้องจ๋าเป็นจังใดคลิปวังใดนี่ผู้ใดฟังฮอด18 19นาทีแน่บ่ <laughs> เป็นจังใดค่ะ ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำยายลินกับสีน้ำอ่านคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆเบิดสุผู้สุคนถือว่าเป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันในการออกเดทกับผู้ชายที่เฮาพ้อในเว็บไซต์เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จวดยาวๆไปอีกค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเด็กหนุ่มอายุ 46 ฝรั่งคนนี้ยายลินมีโอกาสได้กินตับเขาบ่เขามีโอกาสสิได้กินตับยายลินบ่คลิปนี้ผู้ใดฟังจบแล้ว มีมุมมองแบบใดลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำเลยเด้อค่ะเด้อยายลินก็เอาความเป็นจริง ชีวิตจริง ประสบการณ์จริงเว้าให้พี่ให้น้องฟังค่ะ ในกรณีที่เฮาพบพ้อผู้ชายเดทผู้ชายจากเว็บไซต์หาคู่เนาะค่ะเนาะค่ะ เดทที่ 5 เกิดอะไรขึ้น คุณไปถึงฝั่งฝันหรือไม่นะคะ ขออภัยค่ะพี่น้องคะค่ะ เดทที่ 5ในช่วงที่รู้จักกันน่ะจนมาฮอดนัดเจอกันครั้งที่5ก็คือเดทที่5นะคะ จังหวะ 2 เดือนกว่าแล้วที่เรารู้จักกัน ผู้ชายคนนี้ไม่มี conversation อะไรที่เรียกว่า deep conversation นะคะ deep conversation ก็คือ ไม่มีการถามไถ่ความเป็นตัวตนของเรานะคะ ผู้ชายสายฝอท่านใดที่คบหาฝรั่งใหม่ๆ ฟังคลิปยายลินแล้วอาจจะได้แง่คิดนะคะ ผู้ชายที่อยากคบหาอยากมี relationship แม้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นจากคำว่าเพื่อนก่อน คุณจะต้องรู้พื้นฐานของผู้หญิงคนนั้นคนที่คุณคุยด้วย เราก็ต้องรู้พื้นฐานของผู้ชายที่เราคุยด้วย เพราะว่าการสนทนากันในข้อความเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้กัน เพราะเราไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ เวลาเจอหน้ากันเฮาก็สิได้ถามข่าวถามข่าวเรื่องเล่านั้นๆ ไปได้ถือเพื่อเฮาสิได้นั่งคุยกัน ว่าการที่เราได้คุยกันเนี่ย เคมีเราตรงกันไหม ความคิดความอ่านทัศนคติมุมมองต่างๆ ในการใช้ชีวิต ในการเลิกลาหย่าร้างในการพบคนใหม่ คุณจะปฏิบัติกับคนใหม่แบบไหน ถ้าคุณเจอผู้หญิงที่คุณรักคุณชอบ นี่คือสิ่งที่ยายลินมองหา แล้วก็เอามาวิเคราะห์แยกแยะนะคะค่ะที่นี่ยายลินก็ถามเนาะในข้อความว่าสรุป เธอเคยบอกฉันว่าเธอแยกกับเมียนี่แม่นแท้นี่แม่นแยกหรือว่ามันหลอยเมียมาเสียตูก็ว่า <laughs> เว้าไปเว้ามา ผมบ่ทันได้หย่าว่าซั่นพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ฝรั่งน่ะมันตั๋วเฮาเป็นๆ เด้ อย่าไปหลวมโตเสียนั่นเสียนี่ให้เขาง่ายๆ เด้อพี่น้องค่ะ ยายลินก็เป็นคนมีจุดยืนให้เจ้าของค่อนข้างสิแข็งเติบแน่อยู่ค่ะ พี่น้องจ๋า ค่ะ ยายลินเลยว่า แล้วทีแรกเธอตั๋วฉันเฮ็ดหยังซั่นเนาะ ผมก็ย้านเจ้าบ่คุยกับผมเนาะ คนเฮาน่ะ มันคบกันบ่ว่าสิในฐานะเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อน มันก็ต้องมาจากความซื่อสัตย์ก่อนบ่ ฉันก็บอกตัวตนฉันไปแล้วว่าฉันหย่าแล้ว ฉันบ่มีพันธะใดๆ ฉันบ่มี boyfriend ฉันบ่มีผู้ชาย เออ ถ้าเธอมีความสัมพันธ์อยู่ เธอก็ต้องหยุด เออ บ่ ผมแยกกันอยู่ว่าซั่น ผมก็สิหย่าอยู่ว่าซั่น ถ้าในมุมของผู้ชายเจ้าชู้ทั่วไป คำเว้านี่ใช้ได้กับทุกคน แต่ว่าบ่แม่นกับยายลินค่ะพี่น้องค่ะ ยายลินก็ผ่านชีวิตระหกระเหิน ล้มลุกคลุกคลาน ผ่านความรักความระทมมาหลายครั้งหลายตอน จนอ่านใจผู้ชายออกพอเติบหนึ่งอยู่พี่น้องจ๋า ค่ะ ผมก็สิไปเฮ็ดเรื่องหย่าให้มันแล้ว เออ นู่นนี่นั่น เออ อันนั้นคือเรื่องส่วนตัวของเขาไปเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ายายลินนั่นก็บ่โอเคแล้วล่ะ เพราะว่าถือเป็นการเว้ากลับไปกลับมา บ่สมเป็นลูกผู้ชายนะคะ ค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็ข้อความมาว่า ครั้งที่ 5 นี่ผมขอเจอเจ้าเด้อว่าซั่น ยายลินก็เลยเฮ็ดจั่งใดกูสิได้ดัดเส้นฝรั่งคนนี้ เออ ยายลินสิดัดเส้นคนพี่น้องค่ะ ยายลินก็เว้านำจ้อยๆ พี่น้องจ๋า โอ้ย คิดฮอดเจ้าตะละเนาะ ข่อยละดีใจหลาย เจ้าสิกลับเข้าฝั่งมาอีกแล้ว เพิ่นสิบินมาจากทางอิตาลีเพิ่นเด้พี่น้อง ก็สิมาโผล่อยู่โพสต์สมัต ก็สิมานอนอยู่คืนหนึ่ง ผมจองโรงแรมไว้แล้วเด้ว่าซั่นว่านะ เออ บอกยายลินว่าจองโรงแรม ยายลินก็คิดในใจ เอาบอกเฮ็ดหยังว่าเจ้าของจองโรงแรม เออ กูบ่ได้อยากไปนอนนำจักเทื่อเด้อล่ะว่า เออ ผมจองโรงแรมแล้วเรียบร้อย ก็หวังว่าผมสิได้พ้อเจ้าเด้อว่าซั่น โอ้ย ฉันนี่ตื่นเต้นที่สิได้เจอเธอเด้ ยายลินก็ส่งข้อความบอกแล้วพี่น้อง เรื่องหยังสิบอกว่ากูบ่ไปหามึงดอกมื้อนี้ เออ ให้มึงเสียค่าเครื่องบินบินมาโลด อังกฤษนี่ เออ ดัดเส้นคักๆ คนนี่ซั่นดอกว่า อย่าคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงไทยในต่างแดนแล้ว สิเอาความอ่อนโยน อ่อนช้อย ความละเมียดละไมของผู้หญิงไทย มาเหยียบย่ำปานนั้น เห็นฉันเป็นผู้หญิงไทย เธอสิโดดเอาใส่เอาใส่เอา ไม่ใช่นะคะ ค่ะ ทุกคนมีศักดิ์ศรี เออ เธอคิดว่า อันนี้ยายลินว่าเนาะ เธอคิดว่า เธอคบหาฝรั่งลากขึ้นเตียงบึบบับบึบบับโลดอันนั้นมันเป็นความคิดของเธอ แต่หนึ่งในนั้นผู้หญิงไทยอย่างฉัน จะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอน เออจะให้เขาบทเรียนเขาพี่น้องคะสรุปแล้วเพิ่นกะบินมาเด้พี่น้องยายลินก็บ่ถามได้ว่าเจ้าสิฮอดจักโมงจักโมงยายลินก็รอให้ผู้ชายคนเนี่ยข้อความหายายลินก่อน ประมาณ4โมงกว่านี่ล่ะพี่น้อง4โมงกว่า เออยายลินได้เห็นข้อความเพิ่นว่าผมฮอดโรงแรมแล้วเด้อว่าซั่นว่า ยายลินก็ตัดเล็บแต่งเล็บย้อมผมกุ๊บบ่ได้ออกไปไสดอกพี่น้อง <laughs> เออ เออ อันยายลินก็เลยถามว่า เดทครั้งที่ห้านี่ เจ้าสิเฮ็ดมี plan สิเฮ็ดอีหยังเออยายลินถามเพิ่น ก็ แล้วแต่เจ้าว่าซั่นว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วแต่เจ้าว่าซั่นพอเพิ่นว่า up to you whatever อีหยังก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า ยายลินก็เลยว่าเอาจังซี่เฮาไปกินข้าวแลงนำกันบ่ Can we go for dinner somewhere nice ข้อยว่าเฮาไปหากินข้าวกินปลานำกันบ่เออ ตั้งแต่อันฮู้จักกันมานี่เฮาบ่ทันได้ไปกินข้าวนำกันจักเที่ยเด้นี่คือครั้งที่สองที่ยายลินถามผู้ชายไปกินข้าว ของขึ้นพี่น้องจ๋าจวดๆของขึ้นแฮงเออ โอ้ผมน่ะอันคือสิบ่ไปดอกอันผมก็สิกินมาระหว่างทางแล้วว่าซั่นว่าก็สิเป็นแค่ดื่มนั่นล่ะยายลินของขึ้นพี่น้องขึ้นในใจบอกปอบเอ้ย สี่เที่ยห้าเที่ยก็สิมีแต่ดื่มกูก็สิติดเหล้าตายแล้วเนาะขึ้นในใจเบิ่งเด้อกูสิด่าเสมึงก็คักบักหำเอ้ยซั่นดอก ยายลินก็ว่าโอเคบ่เป็นหยังดื่มก็ได้เออโอเค อันเธอกับพักผ่อนให้เรียบร้อยซาว่าซั่นยายลินก็ส่งข้อความหาเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องยายลินก็อันเออละเหยลอยล่มอยู่ในจัดดอกไม้อยู่ในบ้านกุ๊บ จนประมาณ5โมงกว่าๆเพิ่นข้อความมาถามยายลินอีกว่า ผมพร้อมแล้วเด้อที่สิพ้อเจ้า เจ้าพร้อมยามใดก็ข้อความมาว่าซั่นว่า ยายลินก็เลยส่งข้อความบอกว่า I am on my way ข่อยกำลังไปเด้อว่าซั่นพี่น้อง ส่งข้อความบอกเขาตั้งมาแต่ก็นั่งแพ่แว่อยู่ในครัวนี่ล่ะเออ บาดนี้ส่งข้อความให้เขาแล้วพอเขาอ่านแล้วยายลินก็ว่า โอ๊ย ฉันขอโทษฉันส่งผิดคน เอ้ยตอแหลเธอเด้ยายลินนั่นเออ ฉันส่งผิดคน เออ อัน ฉันก็สิไปพ้อเธอบ่ได้ดอก พอดีฉันมีนัดกินข้าวกับอัน somebody อยู่แถวนั่นล่ะ ยายลินก็ว่าจั่งซี้ apologize เด้อ เออยายลินก็ว่าจั่งซี้ล่ะในข้อความพี่น้องจ๋า ระหว่างคนหนึ่งที่รอคอยจะเจอเราน่ะ ใจจดใจจ่อ เช่าโรงแรมรออย่างดี โอ้ จั่งใดเดทที่ 5 กูก็สิได้กินตับอีนี่คักๆ ความหมายของเขาพี่น้องค่ะ ยายลินก็หักซะ หักหน้าซะ ทีนี้เพิ่นก็เลยตอบข้อความยายลินมาว่า โอ้ บ่ ว่าซั่น ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าศุกร์หน้าผมสิมาพอร์ตสมัธอีกอยู่ หวังว่าสิได้พ้อเจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอให้มีความสุขกับการทานอาหารเย็นของคุณเด้อ ว่าซั่น เพิ่นก็ว่าส่ำนั่นล่ะพี่น้อง ยายลินก็เลยส่งข้อความบอกขอบคุณเด้อ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง บาดนี้ยายลินก็อยู่บ้านร้องเพลงคาราโอเกะอยู่เฮือนเจ้าของ กุ๊บ ยายลินบ่ไปแล้ว ประมาณทุ่มกว่าๆ นี่ล่ะพี่น้อง เห็นข้อความเพิ่นมาอีก เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผู้ชายคนนี้ เป็นหยังยายลินจั่งค่อยว่าหวังฟัน ก็สิหวังฟันตั๊ว จั่งค่อยสิเว้าจั่งซี้ ว่าดินเนอร์เจ้าเป็นจั่งใด โอเคบ่ คันเจ้าฟรีหลังจากดินเนอร์แล้ว กินอาหารแลงแล้ว คันเจ้าฟรีน่ะ you know where I am ว่าซั่น เจ้าฮู้แม่นบ่ว่าผมอยู่ไส เพิ่นว่าน่ะ มาหาผมได้ว่าซั่น โอ้ย ยายลินแฮ่งลมออกหูพี่น้องเอ้ย กูอยากยางดีดเบิ่งเด้เนาะ ซั่นดอก คิดในใจว่า ยางดีดบักแตงกัวเพิ่นเบิ่งเด้เนาะ <laughs> เฮ้ย จะแม่นเคี้ยว ซั่นดอก คิดในใจ ยายลินก็บ่ตอบเด้พี่น้อง ยายลินอ่านเลย ยายลินก็บ่ตอบ ประมาณ 4 ทุ่มกว่า เพราะว่ายายลินยังบ่นอน ยายลินร้องเพลงอยู่ในห้องรับแขกยายลิน 4 ทุ่มกว่า ส่งมาหายายลินอีกพี่น้อง แสดงว่าผู้ชายคนนี้ไม่หลับไม่นอน บ่เป็นตาอยู่ ว่าเธออยู่ไส ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ยายลินบ่สามารถที่สิเจอผู้ชายคนนี้ได้อีก เพราะหยังว่าติ ขาดทุนพี่น้องคะ ยายลินก็คือสิบ่พ้อเขาอีกดอก แล้วก็เฮ็ดให้ผู้ชายฝรั่งหนุ่มน้อยผู้นี้ได้รู้สึกไปแล้วว่า เธอเล่นกับไผเธอก็เล่นได้ อย่ามาเล่นกับผู้หญิงไทยอย่างฉัน ถึงฉันสิเป็นคนไทยใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ฉันก็บ่ได้เป็นคือจั่งเธอคิดเด้อ เธอสิคิดอิหยังก็ซ่าง แต่ว่าการกระทำกับการต้อนรับขับสู้ฉันนี่ มันเฮ็ดให้ฉันคิดได้ว่าเธอต้องการแค่หลับนอน ต้องการแค่ลองผู้หญิงไทยคนหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นแล้วโตเฮานี่สิเป็นของเล่นให้เขาหรือบ่ ก็ขึ้นอยู่กับโตเฮา การตัดสินใจของเฮานะคะ ส่วนสาวๆ ท่านใดที่คบหาฝรั่งอยู่ มันก็เป็นความพึงพอใจของเจ้าเนาะค่ะเนาะ เจ้ามักเจ้าชอบ เจ้าอยากทดลองกัน ก็เรื่องของเจ้า มันเป็นความสุข การตัดสินใจของเจ้า แต่สำหรับยายลิน ยายลินบ่ได้ว่ายายลินนี่ดีกว่าผู้อื่นเด้ แต่ว่า เฮาสิมองหาเอาเป็นลูกเป็นผัว ยายรินก็เลยค่อนข้างจะคัดคนแน่ว่าซั่นเถาะ การพูดคุยออกเดทนี่ก็เป็นการที่เฮาได้เว้ากับคน ได้คัดคนไปนำนะคะ ว่าการเว้าการจา เคมีเฮา ทัศนคติ มุมมองมันไปกันได้บ่ ไปกันบ่ได้ก็คือเดทก่อนๆ น่ะ เดทเดียวยายรินจบ บ่เดทอีกเลย เพราะรู้แล้วว่าเสียเวลา แต่เดทคนนี้ยายรินยอม โทษทีค่ะ ยายรินยอมเดทถึงสี่เทื่อ เพื่อจะดูว่ามันจะมีอันไหนบ้างที่มันจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ มันก็บ่มีอีหยังดีขึ้น ผู้ชายคนนี้ประมาณว่าเดทที่ห้าจั่งใดกูก็ต้องได้กินตับผู้หญิงคนนี้แท้แน่นอน ยายรินก็เลยเฮ็ดให้ฝรั่งคนนี้รู้สึกโตไปซะ ว่าความฝันของเธอบ่มีวันที่สิเป็นจริงได้ดอก เพราะว่าเธอน่ะ treat ฉันแย่มาก เธอบ่ได้ให้เกียรติฉันเลย ดีนะที่ยายรินบ่ทำโตละลุ่มล่ามให้เขาดูถูกนะพี่น้องจ๋า ส่วนเขาสิคิดไปจั่งใด อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็ประคองโตของเฮาไป อันใดที่เฮารู้สึกว่าบ่โอเค เฮาก็ย่างออกมาซะค่ะ เฮาเลือกได้พี่น้องจ๋า สวยเลือกได้นะคะ นี่คือประสบการณ์การออกเดทกับหนุ่มฝรั่งน้อยอายุ 46 ปีค่ะ ได้กินตับหรือบ่ได้กินตับ สรุปบ่ได้กินตับดอกพี่น้อง ยายรินก็บ่ได้กินตับเขา เขาก็บ่ได้กินตับยายรินคือกัน เหลียวเบิ่งแล้ว หุ้ย บ่เอา บ่เข้าท่าพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็มาเว้ามาแบ่งมาปันหลายเติบพี่น้อง หวังว่าพี่น้องสิฟังจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกๆกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกเมนต์ ทุกแชร์ ทุกๆความคิดเห็น ทุกติดตามนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ